ไกล มาดูร่องรอยพี่เบิ้ม พี่ใหญ่เรา ฉีกต้นกอไผ่ สักกระจุยกระจายอร่อยอาหาร คงก็อร่อยฮะนะ อืมอืม ไผ่ เรานั่งอยู่ที่พักนี่เรายังเห็น นั่งอยู่ที่พักยังเห็นน้ำเขื่อน มองเห็นถึงน้ำเขื่อนไกลๆแต่คงไม่มีใครจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่เอง แต่ถ้าเราจุดไฟบางทีจะเห็นควันขึ้น เราต้องจุดหุงหาอาหารเสร็จแล้วก็ต้อง รีบดับไฟ ไม่ได้งั้นเดี๋ยวคนมารู้ว่ามีใครอยู่ในป่าเลย เดี๋ยว เจ้าที่จะมาติดตามได้ นี่เราไม่มีปืนไม่ได้ยุ่งยุ่งใหญ่เลย เราไม่มีปืนก็ยังชั่วหน่อย เอาละครับ สำหรับพื้นที่เดี๋ยวเราไปพักนู่นก่อน เมื่อจะบินสำรวจสำรวจสักนิดนึง คือว่ามาพักยืดเส้นยืดสายหน่อย พักเดินสำรวจที่ทางสถานที่ตรงไหนครับว่าอยู่จุดไหนนี่เอง ก็คงหยุดแค่นี้กันนะครับ เอาละครับ เอาละครับเราต้อง ลาจากสถานลานธรรมแห่งนี้ คงจะเป็นฤาษีโยคี หรือพระคุณเจ้า หมดท่าเลย ลืมกล้อง เดินขึ้นมาอีกโอ้ย ว่าขาดอะไรไปอย่าง ขาดนางเอกของเรานี่เอง ลืม ทิ้งไปได้ไง ลืมเธอไปได้ไง คู่ทุกข์คู่ยาก อู้ เราสำรวจทางครับ ได้หอบเลย ได้หอบเลย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ลงชันเขา มันก็ดันขึ้น มันก็ดันลง จิตของเขาน่าดู โอ้โห โอ้โห ลืมกล้องไปได้ ลืมโกโปรเก้าแบล็กไปได้ ไปเพราะเห็นเบอร์กว้าง ไม่ต้องเบอร์กว้าง ดูนะครับพิจารณาดูครับ ทางซ้ายแยกขวา ทางหลงคือทางโล่งขวาครับ ทางที่จะไปทางแค่ ลกเลย <laughs> แค่ว่าทางโล่งจะมั่นใจไม่ได้ครับอาจจะหลงทางได้ นี่แหละครับ คืบก็ป่าศอกก็ป่า อาจจะผิดพลาดได้ทุกเมื่อ เพราะโครงการสำรวจ เพิ่มผาถ้ำปฏิบัติธรรมของฤาษีโยคี พระผู้ปฏิบัติธรรมก็คงจะ พาไปชมสถานที่เลยนะครับ ก็น่าบูชาแก่ท่านทั้งหลายด้วย ขอจบแค่นี้คลิปแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ ไม่ใช่วันที่สามนะครับ คือวันที่ห้าของการเดินทาง <laughs> เพราะว่าเราพักซ้ำที่ อยู่สามวัน ร่างกาย ย่ำแย่ ตอนนี้เราเดินทางต่อจุดข้างหน้าต่อไปครับ จุดข้างหน้าก็คือจุด โป่งเอ้ยไม่ใช่โป่ง บึงน้ำกลางป่า ดงต้นไทรไอ้ต้นตะเคียน ต้องบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน เดินป่าปีนี้ ขับไล่ไขมัน จะถือกล้องบรรยายหนทางผมก็เหนื่อยเหลือเกิน ไม่รู้บรรยายยังไงดี โอ้ แค่แบกของก็แย่แล้ว สามสิบโล โอ้ สุดยอด ลุยต้นน้ำ เถาวัลย์ เต็มไปหมด โอ้ บรรยากาศตลอดทาง ป่าเบญจพรรณ เราเพลิน ผ่านหลังถ้ำที่เรา มาแวะดูข้าวก่อน พักจุดแรก หนึ่งคืน พักจุดที่สอง สามคืนครับ เพราะว่าร่างกายย่ำแย่ โอ้ต้นวะนาง ต้น นางคุ้ม ใช่ปะ เพียบเลย นางคุ้มนางคุ้ม เพียบเลย นางคุ้ม เฮ้ย สุดยอด โอ้โห โอ้ย เฮ้ย สุดยอด ไม่มาไม่รู้ไม่ดู ไม่เห็น สุดแสนลำเค็ญ โอ้ เดินสะดุด ไม่ใช่สะดุดรักนะ สะดุดลาก รากไม้ โอ้โห ดูไม้ใหญ่ โอ้โห นี่ เจ้าที่ มาเมื่อคืนนะมั้งเนี่ย ไม่ไหม้เลย เมื่อคืนนี้เอง สุดยอด โอ้โห รอยเมื่อคืนนี่เองเนี่ย ไม่ใหม่เลย เออ ก็ไม่ใช่หลายคืนเนาะ เห็ดขึ้นแล้วแปลว่าหลายคืนแล้ว เห็ดมุนช้าง ทางให้โล่งเลี่ยนเลย โอ้ พาให้โล่งเลย โล่งไล่ มันตกไล่โล่ง แต่ป่านี่ทำให้โล่งไล่ โอ้โห โอ้โห ยอด อื้อหือ เพียบเลย <laughs> มันก็ให้ลื่นเลย ที่ราบเดินง่ายหน่อย ที่ราบเนินเข้า แต่ว่าไหลเราก็แย่แล้ว โอ้โห โอ้โห ยอด พื้นมันราบ แต่ไหล่มันไม่ราบลื่นครับ ไหล่มันปวด มาพัก ไหล มาดูร่องรอยพี่เบิ้ม พี่ใหญ่เรา ฉีกต้นกอไผ่ สักกระจุยกระจายอร่อยอาหาร คงจะอร่อยแล้วนะ อืมอืม ไผ่ ไผ่นวล เดินซะ เออ มันกินไปขี้ไปไม่รู้ <laughs> กินน้ำปลาออกทั้งตัวครับ มันยุงก้นป่อง ที่พักอยู่คืนแรกยุงก้นป่องเล่นซะ แล้วก็เบ้อสเพสตา จะตบฝ่ามือซะดีหนาแต่แล้วก็สงสาร ปล่อยให้มันโดด มันรู้มันรู้จักอิ่มทันทีเพราะอะไรมันโดดทั้งปาก ตูดเลือดไหลออกก็เอาไว้ไม่ได้ครับ ส่งไป ไหนโบราณเขาว่า พระเจ้าส่งมามีแต่ ให้ขวานมา เดี๋ยวเขาตอกเองคือคือคนเนี่ยตอก ยุงก้นป่องซะจมมิดบี้ กินรู้จะอิ่ม กินทั้งปากออกทั้งตูด ยุงก้นป่องนั่นเองครับเขาว่ายุงก้นป่องเป็น พาหะของเครือไข้มาลาเรีย ออกช่วงหัวค่ำ กับใกล้สว่างนี่ระวัง อยู่เข้าป่าต้องรู้ภัยอันตรายของป่าด้วย อ่ะเดี๋ยวเราพักกันนะครับ ดูบรรยากาศดู ซาก โอ้ต้นนี้ต้นไม้ยืนต้น แม่นะพักคืนจะเป็นฟืนอย่างดีสุมเผา <laughs> ว่ากันไปครับแบตใกล้หมดดีจะเป็นแบบไหน
เดินไปนู่นแล้วกัน
ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นว่านเสือหมอบ ยามที่เรามีบาดแผลช่วยห้ามเลือดได้ ขยี้ขยี้ไปอย่างเงี้ย แล้วก็จุดติดไว้ที่แผลก็จะเกิด แผลก็จะ นี่เราเจอแล้วครับ กำลังสานสาร กำลังช้างสาร เออเพิ่งมาเจอนี่เอง ได้ได้ ถ้าต้นเดาเสาใหญ่เรามา ต้ม เมื่อย อ่อนแรง มันไล่ขับเส้น เลือดขอดตึง